สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF163 เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลาย EP นี้จะเป็น EP 3 ข้อมูลใน EP 3 จะถักต่อจาก EP 2 นะคะ จะถักตั้งแต่แถวที่ 5 จนถึงแถวที่ 17 แล้วตอนถักให้ดูเนี่ยจะถักให้ดู 2 แถวนะคะ ก็คือจุดเชื่อมต่อระหว่าง 5 คู่กับ 6 7 คู่กับ 8 8 คู่กับ 9 แบบนี้นะคะ เรามาดูชิ้นงานค่ะ หลังจากที่เราถักจนถึงแถวที่ 4 แถวที่ 4 มันจะเป็นการถักนิดนะคะ แถวที่ 5 อันนี้เป็นชุดสุดท้ายของแถวที่ 5 ตรงนี้ marker จุดที่เริ่มนะคะ ของเราเราก็จะเริ่มตรงนี้ แล้วเราก็ถักวนไปทั้งหมด 12 ครั้ง แล้วเราก็มาดูแถวที่ 6 อันนี้เป็นแถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 5 เราจะเริ่มโดยการถัก K2 together K2 together ก็คือการรวบ 2 ห่วงเข้าด้วยกัน K2 ค่ะ ต่อไปถัก knit knit เสร็จแล้ว yarn over แล้วก็ knit ทั้งหมด 4 ครั้ง 1 นะคะ 1 คู่ ต่อไป yarn over knit 2 yarn over knit 3 yarn over แล้วก็ knit 4 ทั้งหมดจะได้ 4 ชุด พอ 4 ชุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จบโดยการที่ถัก knit S K แล้วก็ P นะคะ จุดที่เราทำตัวเฉียงตัวนี้ มันก็จะไปชนกับจุดเริ่มต้นพอดี มาดูจุดเริ่มต้น อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แต่ละชุดลายให้เราถักแบบนี้ หน้าตาของชุดงานออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ลายตัวนี้มันจะชนกัน สังเกตลายตรงที่มันชนกันนะ มันจะมาอยู่ตรงที่เป็นลายเพอร์4ตัวตรงนี้พอดีครึ่งหนึ่งค่ะ เวลาเรานับให้ถูกนะคะ มันจะครึ่งหนึ่งพอดี อันนี้เป็นการทวนว่าเราถักถูก ต่อไปเป็นแถวที่6 แถวที่6กับแถวที่7ถักเหมือนกันนะคะ ถักนิดวนรอบ มันเป็นการแถวที่5เป็นการเพิ่มห่วงมาแล้ว2ห่วงนะคะ เพิ่มมา2ห่วงจาก9ก็ขยายเป็น11ต่อ1ช่วงลายของเรามีทั้งหมด12ช่วงลาย ถัก knit วนรอบ2แถวค่ะ แถวที่6กับแถวที่7ผังลายนะคะพี่เมย์จะเอาลงไว้ที่เว็บไซต์ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์ไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์พี่เมย์ ลิงก์ที่ลงไว้นะคะเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยนะคะเป็นลิงก์ที่เว็บไซต์แล้วก็เป็นลิงก์ที่คลิปที่ YouTube ค่ะ ไม่มีลิงก์อย่างอื่นนะคะ ถัก knit 2รอบ แถวต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่8แถวที่8 pattern นะหลังจากที่เราเลื่อน marker มาเสร็จแล้วนะคะ เราจะถัก purl ทั้งหมด3ตัว2 3ถัก knit ค่ะ5ตัว2 3 4แล้วก็5แล้วจบด้วย purl 3ตัว ตอนที่จบ purl 3ตัวนะคะวิธีสังเกตนะ ลายมันจะมาตรงกับลายตรงที่เราจบ SKP พอดีอันนี้คือ1ช่วงลาย เราต้องให้มันลงล็อก1ช่วงลายพอดีนะคะแล้วเราก็ขึ้นอันต่อไปเป็น purl 3สังเกตลายด้วยนะลายมันต้องตรงกันนะ purl 3 knit 5ลายนี้ไม่ยากนะคะมือใหม่ถักตามได้นะ3 4 5แล้วตรงนี้ purl 3 1 2 3เนี่ยค่ะตรงเลย ถักแบบนี้วนรอบนะคะถักทีละชุดทีละชุดพอเราถักแบบนี้ครบเสร็จแล้วนะ แถวที่9ถัก knit แถวที่10ถัก knit เดี๋ยวมาดูวิธีถักแถวที่11ต่อไปเป็นแถวที่11นะคะ แถวที่11เริ่มโดยการที่ถัก knit 1ตัว ถัก knit เสร็จแล้วนะ ถัก K2 together ถัก knit ต่อไปนะคะ yarn over knit ทั้งหมด4ครั้ง1 2 3 4 S K P จบด้วยลาย knit ลาย knit ที่จบให้สังเกตตรงนี้ ตรงช่วงที่เป็นลาย purl ลาย purl 3กับ3มาต่อกันเป็น6นะคะ พอเราจบลายมันจะครึ่งหนึ่งของ3พอดี อันนี้คือเรานับถูก ถ้าขึ้นชุดต่อไปเราก็เริ่มด้วยลาย knit K2 together ลาย knit yarn over knit ทั้งหมด4ครั้ง 1 2 3 4 S K P จบด้วยลาย knit มันจะมาถึงตรงหลักที่3ของลาย purl พอดี ถักวนรอบทั้งหมด12ครั้ง พอได้ครบ12ครั้งเสร็จแล้วนะคะ แถว12ถัก knit แถว13ถัก knit วนรอบค่ะ แถวที่14นะคะ เวลาถักนะ1ชุดลาย มันจะขึ้นโดยการที่ถัก purl 4ตัว ต่อไปถัก knit ค่ะ5ตัว ตอนจบก็จะจบด้วยลาย purl 4ตัว แถวที่15เลื่อน marker เสร็จแล้วเราถัก knit แถวที่15กับแถวที่16นะคะ ถัก knit วนรอบ ตอนนี้เราเริ่มเห็นลายแล้วนะ ลายที่เป็นลาย purl นี่นะคะ มันจะเพิ่มจาก4เป็น6ตรงนี้เป็น8ลายจะค่อยๆขยายออก ถัก knit 2แถวค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่17นะคะ วิธีถักนะ พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะ แถวที่17มันจะถัก K2 together 2ตัวค่ะ ตัวที่1ถัก K2 together อีกตัวหนึ่งติดกันเลย2ตัว ต่อไปเป็น yarn over นะคะ 1 2 3 4 5 6ตัว1นะคะ 2 3 4 5ตัวที่6ตัวที่6พอ yarn over เสร็จแล้วนะคะ ปกติมันจะถัก knit yarn over เสร็จแล้วนะ มันถัก S K P ตัวนี้อย่าลืม yarn over นะ แล้วก็ S K P มันจะมาอยู่ครึ่งหนึ่งของลายด้านล่างพอดี ลายจะเป็นแบบนี้ ขึ้นแถวต่อไปนะคะ มันก็จะเป็น K2 together 2 ตัว K2 together yarn over knit ตัวที่1 yarn over knit ตัวที่2 3 4 5 ตัวที่6นะคะ พอ yarn over เสร็จแล้ว S K P เรา S K P ซ้ำอีกทีหนึ่ง ถักตามผังลายเลยค่ะ ถักซ้ำไปแบบนี้ทั้งหมด 12 ชุดนะคะ พอได้ครบ 12 ชุดเสร็จแล้ว แถวที่ 18 แถวที่ 19 จะเป็นการถักนิด 2 แถว แล้ว EP ต่อไปนะคะ EP 3 เราจะมาดูวิธีถักแถวที่ 20 ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ลำดับการถักผังลายทั้งหมด พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณกดตามลิงก์ไปดูข้อมูลได้ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade และแทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอโดยการกดที่ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณค่ะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ